การเดินทางแสนพิเศษเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน แค่เห็นวิวก็หิวใจ ว้าวกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วละมั้ง ที่ที่เราจะเดินทางกันไปวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่ที่ใครหลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากจะไปสัมผัสด้วยตาเหมือนเราแน่นอน จะไม่ให้บรรยายก็ไม่ได้เพราะวิวสองข้างทางมันว้าวมากสุดๆ ดูจากวิวที่สุดแสนจะหิวใจแล้วทุกคนคิดว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ สวัสดีค่ะพบกันกับเก๋อีกเช่นเคย วันนี้เก๋จะพาทุกคนเดินทางกันไปที่จังหวัดยามานาชิ ตอนนี้อยู่ที่สถานี JR ชินจูกุค่ะ เรากำลังมารอรถไฟเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานี JR โอซึกิ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถจองรถไฟฟูจิ Excursion ได้ทันนะคะ เลยจะต้องมาจองเป็น Limited Express อาซุสะเพื่อไปต่อยังสถานี JR โอซึกิค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อรถไฟ local เพื่อไปยังสถานีคาวากุจิโกะ Station
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
การเดินทางของเก๋ในวันนี้เป็นการเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองค่ะ เป็นการก้าวออกจาก comfort zone เพราะเราพาสมาชิกในครอบครัวมาด้วยกันถึง 9 คนเลยทีเดียว ทุกคนตั้งตารอคอยที่จะได้มาเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยตาของตัวเอง และก็เป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นของเก๋ในการพาทุกคนเดินทางมาในครั้งนี้เช่นกันค่ะ บรรยากาศบนที่นั่งบนรถไฟนะคะ ก็สะดวกสบายค่ะ รถไฟใช้เวลาเดินทางจากสถานี JR ชินจูกุ ไปยังสถานี JR โอซึกิ 1 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานี JR โอซึกิแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อรถไฟ local ค่ะ เพื่อเดินทางไปยังคาวากุจิโกะ Station แล้วเสน่ห์ของการนั่งรถไฟ local ก็คือ ไปอย่างเรียบง่ายและใจเย็น ซึ่งเราไม่รีบร้อนค่ะ เราสามารถที่จะชมวิวสองข้างทางได้อย่างสวยงามแล้วก็ตื่นเต้นจริงๆ ซึ่งบอกได้ว่ามันเป็นวิวที่ว้าวมากเลยนะคะ เราจะได้จากการที่เรานั่งรถไฟธรรมดาแบบนี้ ที่สำคัญทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ตลอดเส้นทางที่รถไฟวิ่งผ่านเราจะสามารถมองเห็นภูเขาไฟฟูจิตลอดการเดินทางของรถไฟเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆ
ハイランドに停車いたします。
ตอนนี้มาถึงสถานีคาวาคุจิโกะ Station แล้วค่ะ ในวันที่ท้องฟ้าเปิดเราจะเจอฟูจิมาต้อนรับตรงสถานีแบบนี้เลย บอกเลยว่าวิวหิวใจสุดๆนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีคาวาคุจิโกะ Station แล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าเกดจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ แล้วเจอกัน
お待たせ。